สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีช่วงบ่ายนะคะสำหรับท่านผู้ชมทุกท่านนะคะที่เข้ามาดูไลฟ์สดของกฤษฎากู๊ดคาร์นะคะ
ใช่ค่ะ
วันนี้เช่นเคยค่ะ
พบเราสองคนเหมือนเดิมนะคะน้องอ้อม
ใช่ค่ะ ก็เดี๋ยววันนี้นะคะเราก็มีรถดีๆมานำเสนอเนาะ
สำหรับคันแรกเลยจะเป็น Suzuki Celerio ค่ะ
ตัวนี้เครื่อง หนึ่งพัน เอาง่ายๆว่าโคตรประหยัดน้ำมันพี่
ค่ะ ใช่ประหยัดมากมันจริงๆ
ถือว่าแบบว่าประมาณ ยี่สิบ กว่ากิโลลิตรอะถือถือว่าคุ้มอะเนาะ
ใช่ อันนี้ประมาณ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด กิโลลิตรค่ะน้องอ้อมค่ะ
ใช่พี่ถือว่าคุ้มมากๆเลยสำหรับคันนี้นะ
ใช่
อยากให้คุณลูกค้าลองมาดูเนาะ
ค่ะ ค่ะอ่าตากล้องลองแพนดูค่ะ
ตัวนี้เป็นรถ อ่ะตากล้องแพนดูเลยตัวนี้นะคะ ไฟหน้าแบบฮาโลเจนเนาะตัวนี้
ใช่
นี่
กระจังหน้าก็จะเป็นสัญลักษณ์ซูซูกิเลย
สัญลักษณ์ซูซูกิ กระจังหน้าดำซูซูตัวสัญลักษณ์เป็นโครเมียมนะคะ
ใช่ ราคาอยู่ที่ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ฟังไม่ผิดนะคะ ราคานี้ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ลูกค้าผ่อนต่อเดือนอยู่ที่ประมาณ
ใช่แล้ว
สี่พัน ถึง ห้าพัน เนาะ
ใช่ค่ะพี่
โดยประมาณจ้ะ ตัวไฟเลี้ยวนะคะจะอยู่ด้านข้างสำหรับรุ่นนี้
ยังไงบ้าง
อ่าลองดูด้านหลังนะคะ
อะ
ด้านหลังก็ขนของได้เยอะอ่า
ยังไง ใช่นี่
ดูนี้ยางอะไหล่พร้อมนะคะอุปกรณ์ครบเลยจริงๆ
โอ้ของครบ ครบจริงๆนะคะ
ใช
ม่า
เดี๋ยวเราลองไปดูด้านในกันต่อนะคะ
ไป
ว่าด้านในเนี่ยมันจะกว้างขวางขนาดไหน
ภายในนะคะ เป็นภายในดำเนาะพี่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
สภาพนี่ถือว่าเป็นของใหม่มาก อ่าเนี่ย
ตัวเบาะจะเป็นเบาะผ้า
เบาะผ้า
ใช่ค่ะ ตัดลายเป็นตารางสกอตนิดหน่อยเนาะน้องอ้อมเนาะทำให้ดูแบบว่าดูรถโดดเด่นขึ้นมานิดนึงค่ะ
ใช่พี่ อืม คอนโซลด้านหน้านะคะ
ค่ะ
มีแอร์แบ็กตัวนี้นะคะ
อ่า
แอร์แบ็กคู่แอร์แบ็ก
แอร์แบ็กคู่ค่ะ
คู่หน้า นี่คู่หน้าเนาะ
อ่า แล้วก็ลอง pan ดูที่เครื่องนะคะ อันนี้จะเป็นเครื่องยนต์ของ Suzuki Celerio เนาะ ทุกอย่างยังเดิมๆค่ะ สภาพเครื่องคือยังต้องถือว่าใหม่มาก รอยอาร์ครอยสียังมีครบนะคะ ยังไม่มีการอ่าได้แกะเกิดอะไรออกมาเลย ทุกอย่างยังเดิมทุกอย่างค่ะ ต้องบอกเลย เราจะไปอีกคันหนึ่งค่ะ
ใช่ค่ะ
ยังมีรถอีโก้คาร์สวยๆปีใหม่เหมือนกัน
อ่ะ คันนี้อยากนำเสนอมาก
Nissan Note เครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง วี ราคา สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ผ่อนต่อเดือนก็อยู่ที่ประมาณ หกพัน กว่าบาทถึง เจ็ดพัน บาทเท่านั้นเองเนาะ
อาหาร
สำหรับลูกค้าที่มองหารถแบบประหยัดน้ำมันนะคะ คันนี้จะประหยัดน้ำมันประมาณ ยี่สิบเอ็ด กิโลลิตรเนาะ
อืม ใช่ค่ะพี่
อ๋อโอเคเลยถือว่าประหยัดน้ำมันจริงๆนะคะ ลูกค้ากระจกมองข้างค่ะ ก็จะมีไฟเนาะ
ไฟเลี้ยวใช่ไหมพี่
อ่าใช่
อืม อ่ะ นี่ตัว มือเปิดนะคะ
มือจับจะเป็นโครเมียมใช่ค่ะ
จับโคมิ โครเมียมเนาะตัดกับสีรถเนี่ยกำลังสวยเลยกำลังดีเลยค่ะ
ใช่ ตัวล้อก็จะเป็นล้อแม็กลงมาโรงงานเนาะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบเป็นอ่า
ใช่ค่ะพี่
Nissan Note เนี่ยจะเป็นสไตล์ห้าประตูค่ะ
ค่ะ
อ่า เหมาะสำหรับอ่าขนของอะไรอย่างนี้ได้เลย
นี่ Nissan Note เนี่ย
เพราะว่าด้านหลังนี่กว้างมาก อ้าว ไม่ต้องตกใจ แพนเข้ามาเห็นถุงยังไง นึกว่าป้ายแดงไปดิไม่ใช่นะคะ
ยังไม่ได้ใช้ โอ้โห นี่
รถมือสองค่ะ
ยังไม่ได้ใช้บอกเลยเนี่ย
คือว่า เจ้าของยังไม่ได้ใช้เลยดูแลดีมากยางอะไหล่ครบค่ะ
ดูแล ครบ ของครบ
อ่า เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันต่อนะคะ ว่าด้านในมันจะใหม่ขนาดไหน เดี๋ยวให้ตากล้องแพนด้านนอก่ไปรอบๆให้เราให้ลูกค้าดูไปก่อนเนาะ
ใช
ด้านใน
ไป
ข้างตัวประตูนะคะ ก็จะเป็นสีเป็นสองสีเนาะตัดกันจะเป็นดำตัดครีมนะคะ
ใช่ two-tone สวยนะพี่เนาะ
ด้านข้างใช่ค่ะ มีลำโพงด้านด้านประตูด้วยประตูหน้านะคะ
ค่ะไป
อ่า
พาแพนเลยพาแพนตัวนี้
แล้วก็คอนโซลหน้าจะเป็นสีดำค่ะ
อือหือ
มีแฮชแบ็กเหมือนกันนะคะแฮชแบ็กคู่เหมือนกันค่ะลูกค้า
ใช่ ใช่ค่ะพี่แถมตัวนี้บอกได้ตามตรงว่ายังไม่ติดแก๊สลูกค้าบางคนกังวลเรื่องติดแก๊ส
ใช่ รถเราไม่มีติดแก๊สค่ะ
ตัวโซนที่นั่งตัวเบาะ
ตัวเบาะจะเป็นเบาะผ้าค่ะเป็นสี two-tone
เบาะผ้าตัดขอบ two-tone นิดนึง
ใช่ค่ะ
เพิ่มความสปอร์ต เพิ่มความเก๋ไก๋
ใช่ ถูกตัว ที่กันบังแสงอะค่ะ
ดู
ก็ยังไม่ได้แกะถุงเลยนะคะ
ยังไม่ได้แกะถุง
ใช่ค่ะทุกอย่างยังอยู่ในสภาพเหมือนเดิมทุกอย่างเลยจริงๆแล้วเจ้าของเขาดูแลดีค่ะ
เหมือนเดิม ดู เพดานข้างบนด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ยังไม่มีเลอะเลยนะคะ
ยังไม่มีรอยเจิ
ใช่
ม
ด้านหลังเนี่ยฟ้าต้องแนะนำแล้วให้ลูกค้าดู ขออนุญาตให้ลูกค้าดูจริงๆ เพราะว่ามันกว้างมากจริง
ใช่
ๆ ค่ะ มันกว้างแบบว่าไม่รู้จะบอกว่ายังไงแต่ว่า
ตัวอืม
คือคนที่ผู้ชายอะค่ะ ต้องบอกว่าผู้ชายที่ตัวสูงๆอะไรอย่างเงี้ย ขาออกจะยาวหน่อยก็คือนั่งได้สบายเลยจริง
โค้ง
ๆ เพราะว่าด้านหน้ามันเหลือมาก เหลือเยอะมาก ตัวเบาะจะเป็นเบาะผ้าเหมือนกันค่ะ สี two-tone ตัดขอบสีครีมครีมนะคะ เหมือนด้านหน้าเลย ออกแนวสปอร์ตสปอร์ต อ่าตากล้องลองแพนดูนะคะ
ให้พาดูให้พาดู
ว่าด้านหน้าของตัวเครื่องของ Nissan Note ของเราอะค่ะ สภาพเครื่องนี่ใหม่ขนาดไหน แล้วก็รอยสีรอยอาร์คของตามน็อตต่างๆ ที่ตัวเครื่องอะค่ะ
รอยแต้มจุด
ทุกอย่างยังมียังแต้มจุดแต้มสีนะคะ ยังมีครบหมดเลยเนาะ แล้วรอยน็อตรอยอาร์คอะไรแบบนี้ค่ะ ทุกอย่างเนี่ยยังไม่มีการไขหรือแงะใด ๆ เลยเนาะ
นะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ